สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องประเทศเพื่อนบ้านของไทยค่ะ ซึ่งประเทศไทยนะคะจะตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียนั่นเองค่ะ ภูมิประเทศของภูมิภาคนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือพื้นที่ที่ติดต่อกับแผ่นดินนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะนะคะ บางประเทศเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะหลายๆเกาะนะคะ แต่คือประเทศเดียวกันเนาะ ประเทศที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีปนะคะ เดียวกันกับประเทศไทยได้แก่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ราชอาณาจักรไทยนะคะ หรือว่าประเทศพม่านั่นเองนะคะ แล้วก็ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือประเทศลาวนั่นเองค่ะ ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และประเทศมาเลเซียตะวันตกค่ะ ส่วน ประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณหมู่เกาะนะคะ บนพื้นทวีปเดียวกันนะคะ ได้แก่สาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เนการานะคะ บรูไนดารุสลาม และประเทศมาเลเซียฝั่งตะวันออกนั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ มาเลเซียนอกจากมีพื้นที่ติดต่อทางแผ่นดินกับประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังแบ่งออกเป็นหมู่เกาะออกไปอีกนะคะ ก็คือฝั่งมาเลเซียตะวันออกจะเป็นหมู่เกาะนะคะ แล้วก็ฝั่งมาเลเซียตะวันตกเนี่ยจะเป็นพื้นดินนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่มีพื้นที่อาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยนะคะ ก็คือ มีอยู่4ประเทศค่ะ มีเมียนมานะคะ ลาว กัมพูชา และก็มาเลเซียฝั่งตะวัน ตกนะคะ ที่มีพื้นที่พื้นดินติดต่อกับประเทศไทยนะคะ มีอยู่4ประเทศนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านใบความรู้จบแล้วเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ สำหรับใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูให้พวกเรา นะคะ เขียนชื่อประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ จากนั้นระบายสีขอบเขตของแต่ละประเทศให้แตกต่างกัน ไม่ให้ซ้ำสีกันนะคะ โดยระบายสีประเทศไทยด้วยสีน้ำเงินนะคะ คุณครูก็ระบายสีประเทศไทยไว้แล้วนะคะ ด้วยสีน้ำเงินเนาะ มาดูหมายเลข1ค่ะ หมายเลข1นะคะ อยู่ตรงนี้ หมายเลข1ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าคือประเทศอะไร ให้ขึ้นไปดูที่ ให้เลื่อนเปิดกลับไปที่ใบความรู้นะคะ หมายเลข1นะคะ เป็นประเทศเมียนมานะคะ คุณครูจะระบายสีประเทศเมียนมาด้วยสีเหลือง แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ระบายให้สวยงามนะคะ เนื่องจากคุณครูเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นสีเนาะ คุณครูระบายกับคอมพิวเตอร์ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามได้นะคะ คุณครูระบายสีประเทศพม่านะคะ เมียนมาด้วยสีเหลืองแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปประเทศที่2อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ประเทศที่2คือประเทศ ถูกต้องค่ะ ประเทศมาเลเซียฝั่งตะวันตกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม มาเลเซียฝั่งตะวันตก เขียนชื่อประเทศลงไปนะคะ มาเลเซียฝั่งตะวันตก เนาะ ประเทศที่3นะคะ ประเทศ ลาวค่ะ ลาวนะคะ ส่วนประเทศที่4นะคะ มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยก็คือประเทศกัมพูชานะคะ และประเทศที่5ไม่ได้มีพื้นที่ติดกับประเทศไทย แต่อยู่ บนพื้นทวีปเดียวกันกับประเทศไทยนะคะ เสริมเข้ามาก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ใบงานของครูไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ